ท่านที่อยู่ในราศีกรกฎ ต่อจากนี้ไปท่านจะไม่ต้องทนลำบากอีกต่อไปแล้ว ก็เพราะว่าดาวนพเคราะห์นั้น มีการเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่ในช่วงนี้ ส่งผลให้สิ่งที่ไม่ดีนั้น ก็จะผ่านพ้นไปจากตัวของท่าน ส่วนที่ดีๆก็จะกลับเข้ามาหาคุณ ไม่ว่า จะเป็นในด้านการงานการเงิน การเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ รวมไปถึงในด้านความรัก นับตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคมนี้ จนไปถึงสิ้นปี ดวงของท่านจะมีเกณฑ์ที่ดีและโดดเด่น ภายในรอบสิบปีนี้ อุปสรรคทั้งหลายที่เคยมีมานั้น ก็จะเบาบางลง กับสิ่งที่เราที่เคยอยากจะได้มากเท่าไร แต่ก็ไม่เคยสำเร็จ นับตั้งแต่ต่อจากนี้ไปก็จะได้ดังใจนึก ไม่ว่าจะเป็นในด้านการงาน การค้าขาย หรือการทำธุรกิจอะไร รวมไปถึงการลงทุนและสิ่งแวดล้อม จะมีผลประโยชน์ดีๆเข้ามาหาคุณ รวมถึงการเงินการงาน จะมีมาพร้อมกัน จากร้ายก็ให้กลายเป็นดี จากไม่มีก็กลายมาเป็นมี จนเหลือกินเหลือใช้ ชาวราศีกรกฎนี้ทุกท่าน ไม่ว่าดวงชะตาของท่านนั้น จะดีขนาดไหน แต่ว่าบางครั้งก็อาจจะมีการสะดุดอยู่บ้าง เป็นบางครั้งบางคราว ถ้าท่านมีโอกาสในช่วงนี้ก็อยากจะให้ชาวราศีกรกฎนั้น ได้ทำบุญทำทานกันบ้างเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตา ของท่าน ชาวราศีกรกฎนั้นเรามาดูในด้านโชคลาภในช่วงนี้ ท่านจะมีโชคเข้ามาหาคุณอยู่เรื่อยๆ ท่านจะมีโอกาสได้จับเงินหมื่น หรือเงินแสน หรืออาจจะถูกรางวัลใหญ่ๆ ในช่วงนี้ก็ถือว่า อยู่ในช่วงที่ดี ท่านจะทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง ชาวราศีกรกฎนั้นในช่วงนี้ จะมีเรื่องที่ต้องระวัง ในการที่จะมีการ ผิดใจกันเกี่ยวกับเรื่องการเงินบ้าง เป็นบางครั้งบางคราวกับเพื่อนฝูง หรือคนใกล้ตัว อาจจะมาเอ่ยปากขอหยิบขอยืม เรื่องเงินทอง ถ้าเราไม่ให้ไป ก็จะ เสียคอกัน ถ้าหากว่าเราให้ไปแล้ว เราก็อาจจะไม่ได้คืน ชาวราศีกรกฎนั้น จะต้องคอยระมัดระวังในเรื่องนี้ให้มาก ท่านที่อยู่ในราศีกรกฎนั้น ท่านเป็นคนใจดีเป็นคนจริงจัง แต่ถ้าว่าเกลียดใครก็เกลียดจริงใจ เรียกว่าผีไม่เผาเงาไม่เหยียบกันทีเดียว แต่ส่วนลึกๆชาวราศีกรกฎนั้นเป็นคนใจดี เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่โอ้อวดกับใคร ชอบช่วยเหลือผู้ยากไร้ ชอบให้ทานกับผู้ที่ด้อยโอกาส นี่ก็เป็นนิสัยใจคอของชาวราศีกรกฎ โดยทั่วไป เรามาดูในด้านความรัก กันว่าช่วงนี้ ในช่วงก่อนสิ้นปีนี้ จะเป็นอย่างไร สำหรับคนที่ยังเป็นโสด จะมีโอกาสที่จะได้สละโสด ในช่วงก่อนสิ้นปีนี้ เนื้อคู่ของท่านจะเป็นคนดีมีนิสัยโอบอ้อมอารี ถ้าได้แต่งงานกันก็จะอยู่ยั่งยืนและยาวนาน ถ้าท่านที่มีคู่อยู่แล้วก็ขอให้ ระมัดระวังในด้านคำพูดคำจา และอีกอย่างหนึ่งให้คอยระมัดระวัง อาจจะมีคนเข้ามายุแย่ให้เรา เข้าใจผิดกัน ชาวราศีกรกฎนั้นในเรื่องเคราะห์ ช่วงนี้ก็ขอให้ ระมัดระวัง การที่จะมีปากมีเถียงกับคนที่อยู่ใกล้ตัวเรา เช่นทำงานร่วมกัน มีหุ้นส่วนร่วมกัน ก็ขอให้ระมัดระวังกันไว้ ถ้าท่านฟังคลิปนี้แล้ว ถ้าหากว่าท่านเข้ามาใหม่ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ เราจะได้มาเจอกันในคลิปต่อไป ก็ขอให้ทุกท่านที่อยู่ในราศีกรกฎนี้นั้น จงโชคดีมีความสุขไม่เจ็บไม่จน เป็นคนที่มีวาสนา จะไปมาทางไหนก็ปลอดภัยทุกเส้นทาง ครับ